Test Test 1 2 3 4 5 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 สวัสดีครับ จุนครับมาแล้ว วันนี้ผมลองใช้ StreamYard เสียงวันนี้โอเคไหมครับ วันนี้ผมว่าเสียงภาพ น่าจะโอเคแล้ว สวัสดีครับหนุ่มครับ ลองตัวแชมพูสีสีเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับเดย์ สวัสดีครับลูกยาง ตัวแชมพูสีสีครับหนุ่มมันเป็นหมึกเคมี เป็นสีเคมีระวังพวกรถสีสว่างรถสีขาวอย่างเงี้ยครับสีมันชอบไปคาตามร่องน้ำ แล้วมันจะฝังเข้าไปเลย ถามเดย์ได้เดย์มีประสบการณ์แล้ว <laughs> สีแก้วน่ารัก ผมชอบสีม่วง โอเคเสียงปกติดีไหมครับ ถ้าปกติดีเดี๋ยวผมจะเริ่มแหละ โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยวันนี้นะครับผมเกริ่นไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของตัว ลบผิวส้มนะครับลบผิวส้มเนี่ยมีได้หลายกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่นะครับเพิ่งออกมาหรือว่าจะเป็นรถที่ผ่านการทำสีมาแล้วแบ่งเป็น2เคสนะครับไม่เหมือนกัน ในมือผมตอนนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการลบผิวส้มหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นตัว กระดาษทรายก็ดีนะครับ ใบเดนิมประเภทต่างๆตอนนี้ก็จะมีใบเดนิมที่เป็น ขอบเรียบนะครับรุ่นเก่า ขอบคุณครับธง ใบเดนิมที่เป็นขอบโค้งนะครับ โค้งอย่างนี้นะ แล้วก็มีอีก2ใบใหม่นะครับเป็นเดนิมสีขาว ขอบตรง นะครับ แล้วก็เป็นใบสักหลาด เป็นใบสักหลาด ในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นใบสำหรับลบผิวส้มหรือว่าชักเงาทีนี้เนี่ยมีหลายคนเข้าใจผิด ว่าตัวใบเดนิมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับตัวที่เป็นขอบโค้ง จะทิ้งรอยจิกน้อยกว่าใบที่เป็นขอบเรียบจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าเนื้อของทั้งสองตัวเนี้ย เป็นเนื้อเกรดเดียวกันหยาบเท่ากันดังนั้นผลในการที่จะขัดออกมาเนี่ยทิ้งรอยใกล้เคียงกันแต่ ข้อดีของตัวใบเดนิมที่เป็นขอบโค้งคือถ้าเรามีโปรไฟล์รถที่เป็นร่องเดี๋ยวผมหาตัวอย่างร่องก่อน เอาอะไรดี สมมุติอันนี้เป็น ฝากระโปรงแล้วกันเนาะ เราต้องการที่จะตะแคงเพื่อที่จะขัดในร่อง เราก็จะใช้เดนิมแผ่นโค้งซึ่ง ถ้าเราใช้เดนิมที่เป็นแผ่นตรงพวกนี้นะครับมันจะขัดไม่ได้ เป็นอย่างนี้นะมันขัดไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นเดนิมแผ่นโค้งเนี่ยมันจะเข้าไปในร่องโปรไฟล์ได้ แต่ เขาเรียกอะไร โอเค เป็นเรื่องของการเลือกใช้ใบดังนั้นใบเดนิมแผ่นโค้งนะครับไม่ได้ช่วยเรื่องทิ้งรอยจิกน้อยลงดังนั้น ถ้าต้องการทิ้งรอยจิกให้น้อยลง เรามีใบใหม่ เลือกใช้เป็นใบเดนิมสีขาวแบบนี้ นะครับตัวนี้เนี่ยจะเทียบเท่ากับตัว กระดาษทรายประมาณสักเบอร์ 2005 นะครับ เทียบเท่ากับกระดาษทรายเบอร์ 2005 เนื้อจะ นิ่มกว่าละเอียดกว่าดังนั้นเวลาไปขัดสีแลกเกอร์ที่ไม่ได้แข็งมากอย่างพวกอาจจะเป็น Honda หรือ Isuzu อย่างนี้นะครับ แนะนำเป็นใบเดนิมสีขาวทิ้งรอยจิกน้อยกว่าแน่นอน นะครับส่วนใบสุดท้าย จะเป็นใบ สักหลาด นะครับใบสักหลาดเอาไว้ขัดชักเงาค่าคัดของเขาสูงกว่าใบขนแกะยาว นะครับ ค่าคัดสูงกว่าใบขนแกะยาวช่วยให้มันเงา ขึ้นง่ายนะครับแล้วก็ทิ้งรอยน้อยตัวนี้จะมีผลกับผิวส้มไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าไล่กันมาตั้งแต่เดนิมสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เดนิมสีขาว แล้วก็ค่อยมาเป็นสักหลาด นะครับในส่วนของการปรับผิวส้มนะ ในส่วนของใบเดนิมปรับผิวส้ม ทันไหมครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมเอ่ยสำหรับใบเดนิมขัดผิวส้ม คราวนี้ในส่วนของใบเดนิมนะครับไม่ว่ารถคันไหนก็แล้วแต่ เอา ผมขอ ตั้งสมมุติฐานว่าแลกเกอร์เป็นแลกเกอร์คุณภาพดีก่อนนะ เป็นแลกเกอร์คุณภาพดีก่อนนะครับ ไม่ว่ารถคันไหนก็แล้วแต่ถ้าเคยปรับผิวส้มไปแล้ว1ครั้ง ไม่จำเป็นต้องปรับผิวส้มซ้ำนะครับ ถ้าแลกเกอร์คุณภาพดีแล้วแล้วก็แลกเกอร์ระเหยดีแล้ว เวลาผ่านไปสัก6เดือนหรือ1ปีเต็มที่แล้วก็แค่ขัดลบรอยขนแมวหรือขัดชักเงาขึ้นมาแต่ผิวส้มเนี่ยหายแล้วหายเลย นะครับไม่รวมถึงรถที่ทำสีมาด้วยแลกเกอร์คุณภาพไม่ดีมากนะ เพราะถ้าเกิดไปเจอ 2K ปลอมอย่างเงี้ยสีแห้งไวอย่างเงี้ยประมาณสัก2ปี แลกเกอร์มันจะเริ่มเสื่อม แต่ถ้าเกิดเป็นแลกเกอร์โรงงานมาอย่างเงี้ยครับเราปรับผิวส้มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผ่านไป1ปี2ปีเต็มที่เนี่ยเราแค่ขัดลบรอยหรือขัดชักเงาขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะครับผิวส้มหายไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ มีคนถามว่า แล้วไอ้พวกใบเดนิมเนี่ยครับ มันกินแลกเกอร์เยอะมากน้อยแค่ไหน โดยปกติแล้ว ใบเดนิม ขัดกันจริงๆนะครับแลกเกอร์หายสูงสุดเลยนะเอาแบบขัดทิ้งขัดขว้างเลยนะประมาณสักไม่เกิน5ไมครอน คราวนี้ อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เรา รู้ว่าเราขัด ตัวผิวแลกเกอร์ทิ้งออกไปมากน้อยแค่ไหนเราจะใช้ตัว thickness ตัวนี้ ยังเห็นหน้าผมอยู่ ใช้เป็นตัว thickness แบบนี้นะครับ thickness ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้จะเอาไว้เช็คแลกเกอร์ทั้งหมดว่ามันหนาเท่าไหร่เราไม่สามารถรู้ได้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาวัดเนี่ยวัดตั้งแต่ชั้นเหล็กขึ้นมารองพื้นสีจริงแลกเกอร์ นะครับตัวนี้มันวัดรวมดังนั้น ความสำคัญของตัว thickness อยู่ที่มันเป็น guideline ให้เราว่าเราจะขัด เอาแลกเกอร์ออกไปเท่าไหร่ ในส่วนของลบผิวส้มโดยปกติแล้วถ้าใช้ใบเดนิม เราขัดออกกันประมาณสักไม่เกิน5ไมครอนประมาณสัก 3-5 นะครับเท่าที่เช็คกับคนที่ขัดจนชำนาญหลายๆคนและประมาณสัก 3-5 ไมครอน ดังนั้น ระยะยาวไม่มีผลกับแลกเกอร์แน่นอนแลกเกอร์จะ fade หรือไม่ fade อยู่ที่คุณภาพของแลกเกอร์ไม่ใช่การปรับผิวส้มนะครับอันนี้ ในส่วนของ เดนิมปรับผิวส้มมีใครมีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ สวัสดีครับแจ็คครับสวัสดีครับโต้งสวัสดีครับต้อม ถัดมา จะเป็นส่วนของกระดาษทราย มีคนถามว่าอ้าวแล้วกระดาษทรายจะใช้เมื่อไหร่ครับ กระดาษทรายจะใช้ก็ต่อเมื่อใบเดนิมไม่สามารถเอาผิวส้มลงหมายความว่ายังไง หมายความว่าความหยาบของแลกเกอร์นะครับที่พ่นมา ตัวใบเดนิมเนี่ยมันไม่สามารถขัดออกได้ งงไหมครับ ใบเดนิมเทียบเท่ากับกระดาษทรายประมาณเบอร์ 2,000 เนาะ เทียบเท่ากับกระดาษทรายประมาณเบอร์ 2,000 แต่ถ้าเกิดว่าใบเดนิมขัดไม่ออกนั่นหมายความว่าชั้นแลกเกอร์ อาจจะมีค่าความเรียบผิวมากกว่า 2,000 อาจจะเป็น 1,000 1,500 หรือว่าแม้แต่ 800 ไปเลยก็ได้ ดังนั้นถ้าเราจะปรับผิวส้ม ของแลกเกอร์ที่ผ่านการทำสีมาแล้วเราจะต้องใช้อะไรที่หยาบกว่าใบเดนิมนั่นเอง เราก็จะขยับมาใช้เป็นกระดาษทราย กระดาษทรายนะครับที่แนะนำให้ใช้โดยส่วนใหญ่ประมาณสักเบอร์ 2,000 3,000 5,000 ประมาณเนี้ยเพียงพอแล้ว นะครับสำหรับการไล่ สำหรับการไล่นะครับคราวนี้เนี่ย test ก่อนก็ได้เหมือนกับการ test ใบขัด เราอาจจะลองกระดาษทรายที่เบอร์ 5,000 ก่อนทีนี้มีคนถามว่าแล้ว ในเมื่อเมื่อกี้พี่บอกว่าแลกเกอร์เนี่ยมันมากกว่าเบอร์ 2,000 ทำไมถึงใช้กระดาษทรายเบอร์ 5,000 เป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าตัวกระดาษทรายเนี่ยมันมีความคมแล้วเวลาเราใช้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้คู่กับ DA ลมนะครับหรือว่า DA ขัดกระดาษทรายที่มีระยะเหวี่ยงประมาณ 1.5 ถึง 3 มิลโดยประมาณ 1.5 ถึง 3 มิลโดยประมาณนะครับ เพราะตัวนั้นเนี่ย DA ลมเนี่ย มันจะทำเขาเรียกอะไรล่ะ ให้งานที่เนียนกว่าการลงด้วยมือประหยัดเวลามากกว่างานเนียนกว่าแล้วก็ช่วยให้มันเหมือนทดใบ มันเหมือนทดใบนะครับทำให้เบอร์ 5,000 เนี่ยมัน aggressive มากขึ้น คราวนี้ถ้าเบอร์ 5,000 เอาไม่อยู่ ขยับไปเบอร์ 3,000 นะครับถ้าเบอร์ 3,000 ยังเอาไม่อยู่ขยับไปเบอร์ 2,000 พอขัดกระดาษทรายเบอร์ 2,000 เสร็จปุ๊บ เราค่อยไล่กลับมาที่เบอร์ 3,000 5,000 แล้วก็ตามด้วยขนแกะหรืออะไรก็สุดแท้แต่มันจะไขว้กันถ้าเราขัดด้วย 2,000 แล้วจบเลยได้ไหมได้ครับแต่ว่า process ถัดไปเนี่ยอาจจะต้องเป็นขนแกะสั้นกับโรตารี่ ถ้าเกิดว่าเราใช้กระดาษทรายเบอร์ 2,000 ตามด้วย 3,000 step ถัดไปเราไม่จำเป็นต้องใช้ขนแกะยาวและขนแกะสั้นและเราใช้ขนแกะยาวแทน หรือยิ่งถ้าเราไล่ลงไปอีกเป็นกระดาษทรายเบอร์ 2,000 กระดาษทรายเบอร์ 3,000 กระดาษทรายเบอร์ 5,000 process ถัดไปอาจจะไม่ใช่แค่ ขนแกะยาวอาจจะเป็นฟองน้ำสีน้ำเงินแทน เป็นอย่างนี้หรือยิ่งถ้าเป็นเบอร์ 5,000 อย่างเงี้ยครับถ้าขัดเนียนๆทิ้งรอยน้อยๆนะครับ ใช้ขนแกะยาวจับคู่กับขนแกะยาวจับคู่กับเครื่อง DA15 นะครับเปิดสักเบอร์ 5 เบอร์ 6 อย่างเงี้ยครับคู่กับน้ำยาเคียวก็สามารถเก็บรอยได้เหมือนกัน อันนี้เป็นการทด นะครับทดใบทด process ในการทำงานถ้าเรามีอุปกรณ์ไม่ครบแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ครบๆเราอาจจะใช้เบอร์ 2,000 3,000 และใช้เครื่องโรตารี่ก็เร็วกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่ครบมีแต่ DA เราใช้เบอร์ 2,000 3,000 5,000 ตามด้วยขนแกะยาวก็ได้โดยที่เราไม่มีเครื่อง DA อันนี้เป็นการ เขาเรียกอะไรล่ะทด ใบเครื่องทดอุปกรณ์เครื่องในกรณีที่เรามีเครื่องน้อยนะครับมีเครื่องแค่ DA ตัวเดียวอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเรามีเยอะ เราสามารถเล่นได้หลาย process เลย นะครับตรงนี้ ในเรื่องของ การเลือกใบ มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เอาใบมาไว้ตรงนี้ ทวนอีกทีนะครับ ใบเดนิมขอบตรงกับขอบโค้งถ้าเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันให้ผลในการจิกไม่แตกต่างกันนะครับแต่ใบเดนิมที่เป็นขอบโค้งสามารถเข้าร่องโปรไฟล์นะครับเป็นร่อง หลุมของอย่างฝากระโปรงอย่างเงี้ยเข้าได้สะดวกกว่า นะครับ ส่วนเดนิมขาว เหมาะกับแลกเกอร์นิ่มๆอย่าง Honda สีดำประมาณนี้ หรือเลือกใช้เป็นใบสักหลาดก็ได้ตัวนี้ก็ดี สำหรับแลกเกอร์นิ่ม นี่ แจ็คบอกว่าชอบทุกใบเลย โอ้โห คุณบอสมาครับ เผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับเพิ่งเริ่มมาไม่นานคนที่ผมขึ้นอยู่นี่คือเจ้าของแบรนด์ Pretty gloss นะครับ ผมนี่เป็นแค่หุ่นไล่กา อันนี้นันเน็ก คนนี้นันเน็กนะครับ ในส่วนของการปรับผิวส้มประมาณนี้ อีกอันนึงเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าให้ ใช้ ใบเดนิมทั้งหลายนะครับกับเครื่องโรตารี่ นะครับไม่แนะนำให้ใช้กับเครื่อง DA เพราะว่า ผลที่ได้เนี่ยครับมันจะช้ามาก 1 ช้ามาก 2 ใบพังไว นะครับเนื่องจากว่าเวลาที่ใช้เครื่อง DA นะครับข้อจำกัดของการใช้เครื่อง DA อย่างที่เคยบอกไปทุกครั้งนะครับว่ามันต้องวางเรียบกับตัวชิ้นงานที่เราจะขัดมันเอียงไม่ได้เพราะทันทีที่เราเอียงใบปุ๊บเนี่ย ไอตัวใบเนี่ยมันจะแค่สั่นนะครับแต่ว่ามันไม่หมุนมันจะสั่นตื้อแต่ว่ามันไม่หมุนนะครับดังนั้น ถามว่าใช้กับเครื่องซื้อไปใช้กับเครื่อง DA ได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ประสิทธิภาพไม่ถึง 50% นะครับอันนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วไปหาดูได้ ปึ๊บ เวลาซื้อของเชียงกงมามันมีปากกาสีชมพูเขียน ตัว น้ำยาลบคราบยางมะตอยพิติกก็ออกครับฉีดบางๆแค่นี้ก็ ไปแล้วครับ หรือใช้เป็นน้ำมันก๊าซก็ได้ครับ โอ้สวัสดีครับคุณเอ็ม วันนี้เป็นเรื่อง ขัดปรับผิวส้ม นะครับแต่คุยเรื่องอื่นได้นะ เพราะตอนนี้ของผมจบแล้วไม่มีอะไรพูดแล้ว ที่เหลือก็คือ ไปลงมือขัดกันนะครับแล้วก็ลองคุมค่า คุมเครื่องดีๆนะครับไม่ให้ตัวแลกเกอร์มันหายเยอะเกินไป อ้อเมื่อกี้ลืมบอกไปอย่างที่ผมบอกก็คือใบเดนิมเนี่ยแลกเกอร์หายประมาณ 3-5 ไมครอนแต่ถ้าใช้เป็นกระดาษทรายนะครับ อาจจะไหลไปถึงประมาณสัก10ไมครอน ตรงนี้เป็นเหตุที่ว่าทำไม รถใหม่ๆรถใหม่ป้ายแดงนะครับที่ยังไม่เคยทำสีแนะนำให้ใช้กลุ่มใบขัดเดนิมนะครับ ส่วนตัวกระดาษทรายนะครับใช้กับรถที่ทำสีมาแล้วแล้วมีการพ่นแลกเกอร์ให้หนาเผื่อเอาไว้แล้วนะครับมันจะได้ ขัดได้ง่ายกว่า อันนี้คุณบอสพีทของเราถามว่าจะมีเวิร์กช็อปไหมครับ จริงๆเราจะจัดกันตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับคุณบอสแต่ว่า สถานการณ์โควิดมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ เราเลย ขอเลื่อนกันไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามันซาลงเมื่อไหร่ ไม่รู้ เดี๋ยวเราจัดแน่นอน ผมว่าไลฟ์ด้วย StreamYard มันสนุกดีนะ อ่ะโอเคครับ ถ้าอย่างนั้นไม่มีคำถามเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมอะไรกันไหม ช่วงนี้มีอะไรให้เล่นบ้างล่ะ ยังนึกไม่ออกเลย ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ PG ตอนนี้เหรอครับ ใหม่ล่าสุดที่รีวิวไปก็เป็นตัว ฐานหมุนล้อ แล้วก็เป็นกลุ่มเซรามิกที่เราออกใหม่นะครับเซรามิกจะมีตัว Hypercoat 10H แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับล้อ นะครับเซรามิกที่ใช้กับล้อเซรามิกที่ใช้กับพลาสติกโดยเฉพาะผมยังจำชื่อไม่ได้ Trim Nero View Below แล้วก็เซรามิกที่ใช้กับกระจกหน้ารถนะครับ Forte อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ PG ครับ <laughs> คุณบอสตามของให้หน่อยนี่มีลูกค้ามาตามแล้ว Atomic Hybrid ตาม plan แล้วน่าจะ ตามแผนนะครับมันควรเข้าตั้งแต่อาทิตย์นี้แล้ว แต่เนื่องจากการ ขนส่งช่วงนี้ติดปัญหาโควิดอาจจะเป็นสักอาทิตย์นี้ปลายอาทิตย์หรืออาทิตย์หน้า นะครับยังไงเดี๋ยวของเข้ามาจะรีบแจ้งให้ทราบ ขอบคุณครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้คงไม่มีคำถามเพิ่มเติมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมว่า พอดีนั่งนึกขึ้นได้ผมอยากจะคุยเรื่องไฟส่องลอยที่ไม่ใช่เป็นแบบมือถือนะที่ติดกันในห้องเลยเนี่ยครับ พอเริ่ม มีเขาเรียกอะไรล่ะ การให้ข้อมูลกันผิดๆแล้วว่ามันต้องเป็นแสงสีส้มเท่านั้น และเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าจริงๆแสงสีส้มหรือแสงสีขาว ไม่ได้เกี่ยวกับการส่องลอยหรืออะไรมันมีที่มาที่ไปมีเหตุผลของมันและเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาคุยกันเรื่องไฟดีกว่า โอเคถ้าอย่างนั้นสำหรับ อาทิตย์นี้ นะครับ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ประมาณ27นาที น่าจะโอเคมี เดี๋ยวจะไปอุดหนุนขอบคุณครับ คราวนี้ถ้า ใคร มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ขอบคุณครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ